ทรงสอนเฉพาะแต่เรื่องทุกข์กับความดับสนิทของทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ทั้งที่เรามีถ้อยคำอย่างนี้ มีการกล่าวอย่างนี้ สมณะและพราหมณ์บางพวก ยังกล่าวตู่เราด้วยคำเท็จ เปล่าๆปี้ๆ ไม่มีจริงให้เป็นจริงว่า พระสมณะโคดม เป็นคนจูงคนให้เดินผิดทางไปสู่ความฉิบหาย ย่อมบัญญัติลัทธิความสูญเปล่า ความวินาศ ความไม่มีของสัตว์ คน ตัวตน เราเขาขึ้นสั่งสอน ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย สมณะและพราหมณ์บางพวกเหล่านั้น กล่าวตู่เราด้วยคำเท็จเปล่าๆปี้ๆ ไม่มีจริงให้เป็นจริง โดยประการที่เราไม่ได้กล่าว หรือจะกล่าวอย่างนั้นก็หามิได้ ภิกษุทั้งหลาย ในกาลก่อนก็ตาม ในกาลบัดนี้ก็ตาม เราบัญญัติสอนแต่เรื่องความทุกข์ และความดับสนิทไม่เหลือของทุกข์เท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ในการกล่าวแต่เรื่องความทุกข์ และความดับสนิทไม่เหลือของความทุกข์เช่นนี้ แม้จะมีใครมาด่าว่า ถากถาง กระทบกระเทียบ เสียดสี ตถาคตก็ไม่มีความขุ่นแค้น โกรธเคือง เดือดร้อนใจเพราะเหตุนั้นแต่ประการใด ภิกษุทั้งหลาย ในเรื่องเดียวกันนั้นเอง แม้จะมีใครมาสักการะ เคารพ สรรเสริญ บูชา ตถาคตก็ไม่มีความรู้สึกเพลิดเพลิน ชื่นชม หรือเคลิ้มใจไปตาม ถ้ามีใครมาสักการะ เคารพ สรรเสริญ บูชาตถาคต ย่อมมีความคิดอย่างนี้ว่า ก่อนหน้านี้เรามีความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างไร บัดนี้เราก็ทำตามความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างนั้น ดังนี้